วิสาหกิจชุมชน กลุ่มวิถีไทยวิถียอง สันทางหลวง ตำบลจันทว่าใต้ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรม มีกิจกรรมต่างๆ ที่แสดงถึงวิถีคนยอง ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสและเรียนรู้ ที่จะสะท้อนความเป็นตัวตนของคนยองเอาไว้ให้มากที่สุด เส้นทางท่องเที่ยวในชุมชน ฐานย่ำเกลือสมุนไพร กิจกรรมย่ำเกลือสมุนไพร ด้วยสรรพคุณที่มีประโยชน์มากมาย ทั้งช่วยบรรเทากลิ่นอับ ดับกลิ่นเท้า ผ่อนคลายความเมื่อยล้าของเท้าจากการเดินได้เป็นอย่างดี ฐานเซรั่มน้ำตบ กิจกรรมทำเซรั่มน้ำตบ สาธิตการทำเซรั่ม เป็นผลิตภัณฑ์ปราศจากสารเคมีอันตราย ช่วยให้หน้าสวยใส ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของสันทางหลวง ฐานอาหารพื้นบ้าน กิจกรรมเก็บผักปลอดสารพิษ ผักออร์แกนิกภายในชุมชน เพื่อนำมาประกอบอาหารมื้อต่างๆ กันอย่างสนุกสนาน เพลิดเพลิน อิ่มอร่อย และมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย การพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ในชุมชน สารสกัดข้าวหมักและจิงจูฉ่าย ถือเป็นอัตลักษณ์เด่นของชุมชน มีการพัฒนาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ได้แก่ Double Serum เซรั่มบำรุงผิวหน้าผสมสารสกัดข้าวหมักและจิงจูฉ่าย Day Cream ครีมบำรุงผิวหน้าสูตรกลางวันผสมสารสกัดข้าวหมักและจิงจูฉ่าย และ Sleeping Gel ครีมบำรุงผิวหน้าสูตรกลางคืน ผสมสารสกัดข้าวหมักและจิงจูฉ่าย ผลิตภัณฑ์บริการสุขภาพที่มีอัตลักษณ์โดดเด่น และพัฒนาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างรายได้ให้กับชุมชน พร้อมสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกพืชสมุนไพรอีกด้วย โดยสามารถเข้ามาเที่ยวชม หรือสั่งจองผลิตภัณฑ์กับชุมชนได้ที่นี่เลย นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียง ได้แก่ ดาวอินคา เรียนรู้เรื่องลาบ จักสาน ตุ๊กตาไทยยอง ผ้าปักมือไทยยอง ข้าวแคบ และสวนเกษตร ให้ตามมาท่องเที่ยวได้อีกด้วย วิสาหกิจชุมชน กลุ่มวิถีไทยวิถียอง สันทางหลวง ตำบลจันทว่าใต้ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย